ในช่วงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามีพูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับหนุ่มต้นคชาเฟรมเอ้ยต้นต้นคชาไม่มาขอไป <laughs> ต้นต้นแล้วก็เฟรมนะฮะแล้วก็ potay ด้วยนะครับสำหรับแล้วก็วันทูทีโซด้วยโอ้เหนื่อยเลยทีเดียวนะหลากหลายรุ่นเหลือเกินในช่วงนี้กับ Chit Chat at We Love นะครับ
Come on, girls.
T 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 chat. At we love.
Chit chat.
Chit chat.
Chit Chat at We Love Hatyai. Come on. Chit Chat at We Love Hatyai.
สวัสดีครับโอเคเลยนะครับวันนี้คึกคักน่าดูเหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับหลายๆคนก็เรียกได้ว่าอ่ะใกล้ใหม่กันนิดนึงแล้วกันใครเป็นใครกันบ้างแนะนำตัวให้ผู้ฟังชาว We Love Hatyai หน่อยแล้ว
สวัสดีครับพวกเรา one two three soul ครับกริดมาครับ
แล้วก็แท็บครับครับว่านฉายมาครับ
ครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับต้นครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับเลย
สวัสดีครับเฟรมครับผม
โอเค
สวัสดีครับ potay ครับ
โอเควันนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับคบกันเลยหนาแน่นกันเลยทีเดียวต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกคนมาหาดใหญ่กันหมดแล้วแหละพี่กิตเอ่ยแท็บเอ่ยว่านไฉเอ่ยต้นเองก็มาแล้วคชามาแล้วนะครับเออเฟรมครับขออภัยถามความรู้สึกก่อนเป็นไงครับรอบนี้
รอบนี้เป็นไงฮะ
ก็หาดยังสวยเหมือนเดิมไม่มีไม่มีไม่ครับก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นี่มีของ
ก็อ่าก็วันนี้เพิ่งมาถึงยังไม่ได้ไปไหนครับผมก็ใช่ก็เมื่อกี้ก็เจอชาวหาดใหญ่ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมครับผมแฟนชาวหาดใหญ่
นี่นี่ข้างนอกนี่คือชาวหาดใหญ่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้ชาวกรุงเทพตามมา
โอ้ตามมาเลยเหรอครับนอกจากตามแล้วเขามีให้บ้านพร้อมที่ดินอะไรมั้งไหม อ่ะ potay ครั้งแรกเป็นยังไงครับหาดใหญ่
โอ้ครับครั้งแรกจริงครับไม่เคยมาเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นมากครับนึกว่าจะได้มาเที่ยวทะเลฮะ
อืม
หาดใหญ่
มาถึงมาถึง
พี่พาไปดูหาด
โอเคหาดอะไรพี่
หาดสวรรค์
อย่าไอเราก็เสียวนะนึกว่าว่านไฉจะไปอย่างอื่น
ถ้าถ้าจะหาดสวรรค์ต้องมีเกาะสวรรค์ด้วย
เออ
ตายแล้ว
มาถึงหนุ่มคนนี้บ้างดีกว่านะครับหนุ่มต้น
ครับ
หลายครั้งเหลือเกินครั้งนี้อีกหนึ่งครั้งครับ
ใช่แล้วครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยคือมาแล้วกลับเลยไม่ได้ค้างคืน
อ๋อไม่ได้ไม่ได้กลับกรุงเทพใช่ไหมครับ
ครั้งนี้
กลับเลย
กลับเลยอ้า
เอาวันนี้ลาไปก่อน
เอาวันนี้ขอลาไปก่อน
ล้อเล่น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 
ใช่ก็กลับเชียงคานเลย
ล้อเล่นล้อเล่น
วันนี้ก็คือจะมาค้างคืนด้วยครับ
ครับผมนะครับก็ใครอยากจะมาค้างคืนกับพี่ต้นนะครับเดี๋ยวตาม
ก็มาเลย
เพราะว่าแฟนคลับเร็วมากนะครับดูในเฟซก็ลงแล้วนะครับว่ามาถึงหาดใหญ่แล้วนะครับสามหนุ่มคนนี้มากดีกว่า
ครับ
นะครับเริ่มจากพี่ว่านชัยเลย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ดีครับผมรอกินไก่ทอดพรุ่งนี้อยู่
ไก่ทอดจัดครับวันนี้ We Love เก้าสิบสอง เอฟ เอ็ม จัดอยู่แล้วนะครับ
หาดใหญ่มีมีอ่าไก่ทอดร้านเดียว
มีอันนั้นด้วยที่ชื่อโรตี
ที่ชู่ดนตรี
ที่ชื่อโรตีเออเออ
ที่กรุงเทพนี่ มีโอ้โหไก่ทอดหาดใหญ่เต็มเลย
เยอะเลยใช่แต่ที่หาดใหญ่มีร้านเดียว
ต้องมากินของแท้นะ
ครับผมที่นี่ก็จะเรียกว่าไก่ทอดเฉยๆ
ใช่
นะครับ
ก็บ้านตัวเองไง
นะ
<laughs>
ครับทุกคนครับเล่นไปเลยครับเรามีซาวแล้ว
โอเค อายเลยนะคือเรา jingle jingle เราก็ลืมนะโอเคพี่กฤษบ้างวันนี้ไม่อ่านไม่อ่านข่าวเหรอครับ
อ่าวันนี้ไม่ครับวันนี้มาทำหน้าที่ <laughs> มาทำอ่ามาทำหน้าที่ในนามของวันทูทีโซครับ
ครับผมเวลา
โอ้ยแป๊บ
นี่มีสาระอะไรบ้างไหมเนี่ย
นะครับก็ดีใจได้มากลับมาหาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าจำนั้นจำได้ผมสัมภาษณ์ด้วยมากับซานิ
ใช่ครับ
รั่วมากนะครับ
รั่วมากครับ
แป๊บขออีกทีครับ เป็นศิลปินที่น่ารักมากครับใช้อะไรก็ทำครับแป๊บครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างมาหาดใหญ่รอบนี้โอ้
ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ก็ก็ดีครับเพราะว่าเพราะว่าเออคือพวกเราวันทูทีโซเนี่ยก็มากันหลายครั้งแล้วนะครับ
ผม
อ่าแล้วก็เฮ้ยรอจังหวะให้มันเป็นแบบมุกกันเดี๋ยวค่อยใส่เข้าไปเออครับก็ก็ดีใจมากแล้วก็อยากจะมากินไก่ทอดอยากจะมาพบเจอชาวหาดใหญ่แฟนๆชาวหาดใหญ่ทุกคนครับ
ครับเรียกได้ว่าใครที่ มีบัตรอะไรงาน We Love Music เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาคุยถึงเรื่องผลงานของเขาก่อนดีกว่านะครับเอาเริ่มที่ วัน ทู ทรี Soul ก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับผม
เสียงตอบรับของวันของดงนางฟ้าค่อนข้างได้รับเสียงตอบรับที่ดีรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ดีใจครับก็วันนี้มาครั้งนี้ก็เอาเพลงนี้มาฝากด้วยแหละใช่ไหมฮะก็ดีใจถ้าเกิดทางทางคลื่นบอกว่า ผลตอบรับดีนะครับยังไงก็เอาเพลงนี้มาฝากชาวหาดใหญ่กันเป็นเพลงที่ฟังสบายๆครับแล้วก็เนื้อหาน่ารัก
ดีครับดีครับ ครับ
แต่งให้ผู้หญิงสวยๆงามๆหรือว่าไม่สวยแต่ว่าคิดว่าตัวเองสวยก็ได้
เอาเป็นว่าแต่งให้ผู้หญิงทุกคนพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องแยกจำแนกว่าสวยไม่สวย
ได้หมดใช่ไหมได้หมดเลย
ได้หมดได้หมดนะครับต้องถามถึงเรื่องการร้องบ้างใครใครก็ได้ครับในวันทูทีโซยากไหมครับเพลงนี้เพราะมันลายประสานเกือบจะทุกท่อนเลย
เอ่อทีนี้เพลงนี้ไม่เท่าที่ เทียบกับเพลงก่อนๆที่อัดมาเนี่ยเพลงช้าจะยากกว่าเยอะครับในเรื่องของการทำอารมณ์อะไรเงี้ยพอเพลงนี้มันเป็นเพลงนี้พอหรือจะตีกันจะเล่นอยู่ได้ <laughs> พอพอเป็นเพลงที่สนุกสนุกยิ้มอย่างเงี้ยคือการเราเราก็ไม่ได้ใช้อารมณ์มากคือมันก็ต้องใช้อารมณ์ในอีกแบบหนึ่ง
ใช้อารมณ์
ทุกเพลงแหละแต่เหมือนว่ามันจะง่ายกว่าการ
ต้นจิกมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องมา
คำพูดได้อารมณ์
ก็สนุกสนุกครับเพลงนี้ก็สนุกบรรยากาศในห้องอัดก็เลยแบบสบายสบาย
คือมันมันเหมือนมันเป็นเพลงนี้มันเป็นแบบว่า ยังเดี๋ยวมันเป็นความแบบว่าเป็นตัวตนของพวกเราด้วย <laughs> ผมมันยังจะเอื้อมมาตีเอ้ยมันตีกันทุกคนเลยเออครับก็ก็เนี่ยครับมันก็เลยทำให้บรรยากาศการอัดอะไรเงี้ยก็ง่ายหน่อยแต่คือคือถ้าเกิดเป็นเพลงที่แบบเป็นไม่ไม่ได้มีเนื้อหาที่ตรงกับพวกเรามากอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องบิ้วอารมณ์กันหน่อยแต่เพลงเนี้ยคือมันค่อนข้างตรง
เพราะพวกเราไม่ค่อยเป็นคนที่ว่าหม้อเสากันเท่าไหร่
ใช่ครับ
เรื่องนี้ผมหม้อคืออะไร
จีบภาษาภาษาใต้เขาเรียกจิหม้อจีบ
อ๋อ
จีบนะครับเกือบตายครับ เรียกได้ว่าก็เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนะครับสำหรับวันทูทีโซดงดังฟ้ามาถึงหนุ่มคนนี้ดีกว่า
ครับ
อันดับหนึ่ง We Love ขึ้นมาแล้วนะครับ จักรวาลนะฮะเพลงนี้ต้องต้องถามเลยแหละในเรื่องของการร้องก่อนครับต้น ยากแน่ๆแหละ
ก็ยากครับยาก
อือเพราะจังหวะอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ในเรื่องของเสียงที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ transpose ไหม
เสียงเสียงสูง
เสียงสูงก็จริงๆมันมันยากเรื่องเรื่องเรื่องลมหายใจมากกว่าครับก็คือต้องหายใจ
ไม่ใช่ พูดถึงพูดถึงเพลงนี้เนี่ยผลตอบรับดีอย่างนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างครับต้น
ก็ขอบคุณครับที่คอยเอ่อขอเพลงกันเข้ามาครับแล้วก็คอยถามหาว่าเออ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างแล้วก็เมื่อไหร่ เอ็ม วี จะออกอะไรเงี้ยเพราะว่า เอ็ม วี เราใช้เวลาทำค่อนข้างนานนิดนึงตอนนี้ก็ออกมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมนะครับตอนนี้ออกมาแล้วใช่ไหมครับจากนั้นก็ติดตามกันด้วยแล้วการสำหรับซิงเกิลนี้นะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าจักรวาลนั่นเอง
ครับ
potay นอนก่อนไหม
ไม่เอาไม่เอา
เราเล่นเราเล่นเราแซวเล่นเราแซวเล่นเราแซวเล่นแหม เฟรมครับ
สวัสดีครับ
วันเดียววันเดียววันเดียว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเพลงนี้
เพลงนี้นะครับก็อ่าเป็นเพลงที่ผมแล้วก็พี่ potay featuring กันครับผมก็ featuring กันนะ
featuring ในในเพลงใช่ไหมครับ
ในเพลงครับใน
featuring ในเพลง
ครับ ทำไมเขิน
ไอ้นะครับอ่าใช่แล้ว
นี่ก็บิวนะ
นะครับก็เรียกได้ว่าพี่ potay เขามาทำอะไรครับ
พี่เต้มาทำอะไรพี่
ในในเพลงนี้ก็จะคือหลายคนก็จะคิดว่าเข้าใจว่าการ featuring นี่คือแบบต้องมีเสียงเสียงร้องท่อนหนึ่งหรืออะไรท่อนฮุกหรืออะไรเงี้ยแต่คือผมเข้ามาก็มีส่วนร่วมในเรื่องของกีตาร์ครับกีตาร์โปร่ง
ครับ
แล้วก็มีเสียงประสานในในบางท่อนครับ
ก็คือก็คือมีการมาตั้งสายให้นั่นเองนะครับ
ไม่ใช่
ก็คือมีมีการมีการแบบว่าเรียกได้ว่าร่วมเล่นกันด้วย
ใช่ใช่
นะครับพูดถึงงานในวันนี้เลยดีกว่านะครับสำหรับ We Love Music ครั้งที่สิบสองแต่ละคนต้องมีความพิเศษกันอยู่แล้วนะครับที่ต้องเตรียมมาเพราะขอบอกเลยว่าบรรยากาศตอนนี้ศิลปินยังไม่เห็นนะครับแต่รู้สึกว่าต้นเคยขึ้นไปแล้ว นะครับแต่ว่าบนบนดาดบนดาดฟ้าเลยเอาอย่างนี้เลยแล้วกันครับผมนะก็เรียกได้ว่าคือถ้าเกิดเบื่ออะไรก็กระโดดลงมาได้
ว้าว
แล้วก็สวยมากบรรยากาศเอาเป็นว่าเฉพาะบรรยากาศก็ exclusive แล้วพูดถึงสิ่งพิเศษกันบ้างดีกว่ามีเตรียมอะไรพิเศษมาให้กับผู้ฟังในวันนี้ที่เขา
วันนี้เฟรมไม่อาบน้ำมานะก็จะขึ้นไปเลย
ตั้งแต่เมื่อวานเลย
เฟรมไม่อาบทุกวัน
ก็วันนี้เราก็มีเพลง เพราะๆพิเศษพิเศษหลายเพลงมามอบให้กับชาว Hatyai ครับผม
สำหรับสำหรับเฟรมแล้วก็ potay ด้วย
ใช่
ไหมครับต้นละครับ
ก็มีเพลงมาร้องให้ฟังเหมือนกันครับก็อาจจะเป็นจักรวาลแล้วก็อาจจะร้องเธอมีเวลาฟังแค่ไหนด้วยซึ่งเป็นซิงเกิลแรก
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากเลยนะครับ
ยาขอบคุณครับ
แต่ร้องยากจริงๆตัดชงกับดนตรีมากเลยนะครับก็เลยก็เลยต้องมาเป็นดีเจอย่างนี้นะครับ เอามันชงเข้าตัวเองเฉยอ่ะวันทูทีโซครับวันนี้มีอะไรมาโชว์พิเศษบ้างครับ
จะร้องตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนถึงซิงเกิลนี้ก็มาสิบสองเพลงเราจะ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่เยอะขนาดนั้น
นี่นั่งกินข้าว
ไม่เยอะก็เรียกว่ามีเพลงแล้วกันครับแล้วก็อย่างที่บอก อ่ะบอกเลยแล้วกันมีเพลงแรก
อ่า
เพลงซิงเกิลแรกของ วัน พี Soul คือเพลงสักครั้งมาฝากด้วยซึ่งเราก็ไม่ร้องนานแล้ว
ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อกี้ต้องนั่งเปิดเนื้อดูในใน Google นะครับเพราะว่าลืม
ลืมเลยขนาดนั้นเลยอะ
จะเอามาร้องกันด้วย
อ่า
สำหรับคนที่คิดถึง
สำหรับซิงเกิลนี้
เพราะว่าเป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนรู้จักเรา
อือฮึ
ใช่ครับก็นี้จะมาลองเป็นพิเศษเลยครับ
นะครับฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ถือกีตงกีตาร์วันนี้มีอะไรมาโชว์หรือเปล่าครับวันนี้
อ้าว
อ่ะอ่ะเอาวันเดียวเอ้ยชื่อเพลงอะไรนะ
จักรวาลก่อนก็ได้ จักรวาลร้องเลย
ถ้าจะไม่บอกก่อนขนาดนี้
อยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบรอบกายใครคนไหนก็เธอ คนเดียวในจักรวาล เย้ นึกว่าจะขึ้นสูง คนเดียวในจักรวาล
หนวกหูนะจริงๆแล้วเนี่ย
ลำโพงคุณแตก ซื้อใหม่นะครับมันทำอะไรกัน
อ่าเอาไปของเฟรมบน
อันนี้เราต้อง อ่า
แบ่งหน้าที่
แบ่งหน้าที่กัน
มีคนคือกีตาร์โปร่งตัวเดียวคุณผู้ฟังนึกออกป่ะแล้วมีเบสด้วย
อ๋อ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วถึงขนาดแบบคล้องกันเล่นเลย
ท่อนไหนพี่
เอาเปิดกระชั้นไหม
อ่าตั้งแต่ ฮุกเลยใช่ไหม วันเดียวที่เลิกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะขึ้นรู้ฟังแล้วเฟรมมองหันมาผมร้องไงวะ เพลงอะไรวะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ใช่
เทคสองอะไรอะ
ไม่ไม่เมื่อกี้ sound check เมื่อกี้ sound check sound check ก่อนกีตาร์เป็นยังไงบ้าง
วันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า เพิ่งรู้ว่าเลิกกัน เจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันว่างเปล่า โอ้ แค่เธอนั้นทิ้ง ไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่นานนาน
โอ้โห มีมี percussion ด้วยจริงๆนะครับ ของ One Two Three Soul ด้วยสักหนึ่งครับ จัดไป
ได้ปะ
ได้อยู่แล้วแหมได้อยู่แล้ว
อีแฟกขึ้นยังไง
ท่านไหน โอเค
ผมอยู่ในดงนางฟ้า ผมขึ้นสวรรค์หรือฝันไป ไม่ว่าจะมองทางไหน ก็สวยน่ารักน่าครอบครองท่อนฮุก ท่อนฮุกท่อนเอา ไม่ทราบว่าคุณนางฟ้าทั้งหลายที่รวมตัวกันไม่ได้นัดหมายในค่ำคืนนี้ ต้องการผู้ชายแสนดี สักคนดูแลบ้างไหม เป็นมนุษย์ที่น่าสงสารแค่เผลอไปมองแววตาอ่อนหวานของคุณ หัวใจก็หลุดลอยหาย หายไปในดงนางฟ้า
โอเค
ไอเราก็ว่าจะแจมด้วยนะครับ แต่กลัวเพลงเขาเสียนะครับ โอ้สุดยอดจริง ๆ วันนี้ต้องบอกว่าได้ฟังสดๆแล้วคุณภาพทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ
ตอนนี้คุณผู้ฟังเปลี่ยนช่องไปแล้วนะครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวไปเจอกับพวกเขาได้นะครับ ชั้น สี่สิบสี่นภาลัยเพลสนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครจะเอาฮอมาก็ให้จอดด้านล่างนะครับ เพราะว่าที่จอดเต็มนะครับ เราทำเป็นเวที
จริงป่ะพี่
มันมีที่จอดคอปเตอร์ด้วยนะครับ
ผมเข้าใจว่ามันเป็นลูกอมมาตลอดเลย
น้ำมันฮอนไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับแป๊บ one two three soul ครับ
ถ้าถ้าผมไม่แก้นี่แอร์ดัง
อ่าเดี๋ยว
ยังน่ารักเหมือนเดิมสำหรับแป๊บนะฮะเอาล่ะนะครับ สุดท้ายฝากผลงานกันเลยครับ
เอาละครับ One Two Three Soul ก็เอาเพลงมาฝากกันนะครับ ดงนางฟ้าเพลงใหม่ล่าสุดของเรา ซึ่งคาดว่าภายในเร็ววันนี้เราจะมีอัลบั้มแล้ว น้ำตาจะไหล
ท้องมาร่วมสามปี
ใช่
ใกล้ใกล้คลอด
คลอดแล้ว
ปีนี้ไปจีนอีกไหมครับ
อ๋อไปจีนไม่
คือตอนนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไปครับ แต่มีงานให้ร้องเพลงจีนกันเรื่อยๆเลยครับร้องที่เมืองไทยนี่แหละ แต่ก็อยากให้ติดตามครับอัลบั้มเต็ม One Two Three Soul น่าจะเร็วๆนี้ ตอนนี้เรากำลัง
ทำเพลง
ทำเพลงในเรื่องของซิงเกิลต่อไปอยู่กำลังหาอยู่ว่า อยากจะนำเสนอแบบไหน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นติดตามกันเร็วนี้แน่นอนวันที่สองครับ
ก็อย่าลืมด้วยนะครับ ที่ที่ไม่ได้ไปจีนเพราะว่าพี่ว่านฉายติดคดีอะไรหรือเปล่าพาสปอร์ตพาสปอร์ตไม่ผ่านใช่ไหม
โอ้ยพี่เล่นมุกซะจริงจังเลยเหมือนเรื่องจริงเลยอ่ะ ผมทำฮะ ผมขโมยเงาะ
ไม่ผ่านตมไม่ผ่านตม
ตายละตายละ
นะครับอ่ะ
เล่นมุก
ต้นบ้างครับต้นครับ
ครับก็ขอฝากซิงเกิลที่ สอง แล้วกันครับ ชื่อเพลงจักรวาลนะครับ
ครับ
ก็หลายๆคนถ้าเกิดว่าเคยฟังแล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้ดู เอ็ม วี ยังไงก็ลองไป search ดูได้ใน YouTube ครับ
ครับผม สังเกต accent ของเด็กธรรมศาสตร์นะครับ
ขอบคุณครับ
ยังครับ
ครับผมก็อ่าผมกับพี่ potay นะครับเฟรมกับพี่ potay ก็ขอฝากเพลงซิงเกิลเพลงวันเดียวด้วยนะครับ แล้วก็อ่า
ตั้งใจตั้งใจว่ะ
สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับ แล้วก็
เออ
อ่า เอ็ม วี ของเพลงนี้ก็จะได้ชมเร็วๆนี้แน่นอนครับผมปลายเดือนสิงหาคมครับผม
เอาล่ะนะ
แล้วก็
เออออกมาแล้วนี่
อ่า teaser
อ่ามีมีมีทั้ง teaser แล้วก็มีเบื้องหลัง เอ็ม วี ด้วยครับ
เออ
แต่ว่าแนะนำให้ดู teaser อย่าอย่าดูเบื้องหลัง เอ็ม วี ครับ
ทำไมอะ
ผมอายครับ
ต้องดูต้องดู
อ่าแล้วฮะก็ขอฝากนะครับอ่าเพลงขอเกริ่นครับ เพลงวันเดียวเป็นเพลงแรกจากโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า One Way Ticket นะครับ
ครับผม
ครับผมก็เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับอ่านอกจากอ่าน้องเฟรม potay นะครับก็จะมีเบนจามินกับน้ำแข็งจาก af8 อยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยครับ
อืม
ใช่ครับก็จะมีซิงเกิลทยอยออกมาครับผม
ครับผม
ครับก็สามารถตามไปดู teaser หรือไปดูอ่าเบื้องหลัง เอ็ม วี ของน้องเฟรมได้ที่
ครับ
YouTube ครับ
โอเคเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ให้เกียรติกับ We Love ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมกันด้วยกับ We Love Music ครั้งที่ สอง ต้องบอกศิลปินก่อนว่า กิจกรรมนี้นอกจากจะให้คุณได้โชว์แล้วมีสิทธิ์ได้ร่วมทำบุญด้วย เพราะว่าน้อง ๆ ที่จะเข้ามาร่วมสนุกกับเราเนี่ยต้องนำอุปกรณ์การเรียนนะครับมาบริจาคด้วย ฉะนั้นก็ขอให้รับส่วนบุญกันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้Chit Chat at We Love ช่วงนี้กับอุ้มบุญลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วเจอกันช่วงหน้ากับน้องแกลนนะครับเดี๋ยวส่งศิลปินขึ้นชั้นดาดฟ้ากันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ ขอบคุณ af8 แล้วก็รวมไปถึง วัน ทู ทรี Soul ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
T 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 chat. At we love.